อ้าวเชิญชวนพี่น้องทุกคน พี่น้องเสื้อแดงพี่น้องนิสิตนักศึกษา
สอยสอยสอย นกแต่แต่บินข้ามไปดู ผู้ใดสั่งบักโตให้ไล่มันออกไป
จังซี่กว่าสอย
หนึ่งดอกแล้วนะคะจุด
โอเค มาครับมาผู้ใดสิสอยต่อมาเด้อ
ใส่สักหน่อยไหมคะคุณลุง
เพื่อนเพื่อนพี่น้องเสื้อแดงเชิญด้านในครับผม มารำมาสอยกลองยาวด้วยครับ
เดี๋ยวจะเริ่มไปเต้นตรงนั้นแทนละ
อ้าวเดี๋ยวเราไปตามขบวนกลองยาว เดี๋ยวขบวนกลองยาวจะพาไปเชิญชวนเพื่อนๆมาฟ้อนกัน
ขบวนเริ่มไปทางซ้ายแล้วนะคะ
โอเคครับ
ขอเชิญทุกคนมาตามขบวนกลองยาวได้เลยนะคะ มาร่วมฟ้อนกันเนาะ
พี่น้องที่อยู่ในซุ้มนะครับ อย่าฟ้อนอยู่ซุ้มครับ มาฟ้อนด้วยกันมาแล้ว นี่แหละครับพี่น้อง วัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา ความแข็งแกร่งทางวัฒนธรรม
สอยสอย สาวสำน้อยพ่อหูจักบักประวิตรพ่อนักข่าวสะกิดไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้
จังสี่กับมาสอย มาครับพี่น้องมาย่างเข้ามาย่างเข้ามาร่วมกันในวงกองเงาเฮาขบวนกองเงาที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
เอาเหงาพี่น้องเหงา นับขบวนกองเหงาเคลื่อนไปเรื่อยๆนะ อ้อมสนามเอิ้นเอาพี่น้องเข้ามาในสนาม มาไล่เผด็จการออกไป
ยอดมากันทั่วทั้งอีสานนะครับ ไม่ใช่แค่ภาคอีสานนะเสื้อแดงพี่น้อง มาจากสมุทรปราการมาจากกรุงเทพ
ใช่ มาจากทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ มีคนอยาก
สายสายสาย ลุงตู่ผู้จักเก้าสองปันให้ดอนยัดหัวตู่หายทองเอ๊ะ
มาพี่น้อง มาก่อนมายาวน้ำตา พี่น้องอีสานมีคนก่อนงามๆนะครับ
ค่ะ ยังคงเดินตามขบวนกลองยาวไม่หยุดนะคะ อาจจะได้ค่ะ
มาพรด้วยกันครับมาพรด้วยกัน
ทางนี้ไม่สดใสจ้ะ
โอ้โห
อ๋อจังไหนจังไหน
มาเข้าวงด้วยกันเข้าวงด้วยกัน
ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนนะคะ มาเลยมาเลย
ผู้ใดนั่งนี่อยู่ซื่อๆให้
พี่น้อง
ลุกเลยพระเจ้า
ทุกคนอย่างเป็นทางการนะครับเมื่อนี้อยู่กับผมอีกแล้วครับ แอดมินตองช่องดาวดินนะครับ ตอนนี้เขาอยู่ที่ มหาสารคามนะครับ อยู่ในมหาลัยใหม่มอใหม่เนาะนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของ การ
น้องแดง
เนาะ
ขอเสียงหน่อย
การลำวงเนาะการ ลำกองยาวนะครับเปิดงานนะครับอีสานลั่นกองรบนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับที่ รายงานสถานการณ์นะครับถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่น้องในเบิ้งนะครับ ช่วงนี้กับเบิ้งบรรยากาศภายในงานไปก่อนครับ
ขอเสียงร้อย ขอเสียงเสื้อแดงร้อยเอ็ดหน่อย ร้อยเอ็ด
เดี๋ยวในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิงบูธเนาะ เบิงการจัดบูธ ที่มีในมือนี้นะครับ
ขบวนกลองยาวเลยนะคะ
อันแรกก็เหมือนเดิมนะครับมีการปาสีเรามีปลาให้เบิ้งนะครับสีนี้บางงามมาสีนี้ นะครับนี่พี่น้อง
มาจากหลายฝั่งหลายภาคเนาะ
ให้เลือกครับเอาผู้ใดโอ้ตอนนี้บ่ชัดปานไหน นี่เฮ้ยมันก็แตกวะ
ขอเสียงเสื้อแดงสารคาม
ผ่านไปนะครับบูธปาสีมีนี่นะครับ
ยังร่วมฟ้อนกันนะคะ
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ
ภาพของเป็นภาพของ
อ๋อ มี
คสช.นะครับ
บูธเตะบอล
นะครับมีคุณอนุพงศ์นะครับมีคุณประยุทธ์และคุณประวิตร
บูธเตะบอลอัดมันนะครับ
ไปสอยมาสอยด้วยครับพี่น้องเด้อ ไปสอยได้
ล่าสุดด้วยดิฉันเริ่มเป็นพิธีกรแล้วนะคะเพราะว่าสนุกเป็นสนุกเลย
เหนือลูกโป่ง
พี่เตะเตะหน่อยพี่เตะโชว์หน่อย ขอบคุณมากพี่ ก็เป็นบูธเตะบอลนะครับบูธเตะบอล อัด หลายๆคน แล้วก็มีบูธขายเสื้อนะครับบูธขายเสื้อบูธขายเสื้อเนาะ นี่ก็เป็น
ไดโนเสาร์ก็ยังจะฟ้อน
มีบูธขายหนังสือด้วยนะครับขายหนังสือผู้ใดสนใจก็มาเลือกซื้อหนังสือได้นะครับพี่น้องสารคามนะครับ
ดิฉันชอบมาก
แล้วก็มีบูธขายเสื่ออีกนะครับ จากเพจเสื้อชุมนุมได้ไหมครับ ครับถ้าไปอุดหนุนได้ทางเพจเลยด้วยใช่ไหมครับขอบคุณครับ จะมีบูธน้องๆนะครับของกลุ่มเสรีเพื่อมวลชนนะครับ ก็มีบูธของพี่น้องความหลากหลายทางเพศนะครับ แล้วก็มีบูธอย่างเนี่ย อ๋อนี่เป็น บูธวางดอกไม้จันทร์นะครับใช่ไหมครับวางดอกไม้จันทร์ อ๋อ ครับนี่นะครับ บูธดอกไม้จันทร์ วางได้นะครับ ของเรา อยู่ที่คุณอภิรัตน์นะครับอภิรัตน์นำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้นะครับ แล้วก็มีบูธ เสรีชนคนกาฬสินธุ์นะครับโอ้หลายหลายหลายมานี่ครับหลายแล้วก็มีบูธขายเสื่อนะครับ จากทีมขอนแก่นพอกันทีนะครับ
กาฬสินธุ์ก็มี
กาฬสินธุ์ก็มีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพาไป ยาวกองยาวต่อนะครับ
เอากลุ่มดาวดินละกลุ่มดาวดินเราไม่ดูหน่อยกลุ่มดาวดิน
ลำบ่ได้ลำบ่ได้โยโย
สุดยอดนะครับ อ้าวช่วงสุดท้ายเต็มที่ อ้าวสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วเอาเต็มที่เลย
คนเมืองสีลายต้าวะ
ขอเสียงปรบมือให้กองยาวหน่อย โอเค ครับผม
สำหรับพี่น้องที่ถามนะครับว่าตอนนี้งานนี้หยังนะครับเป็นงาน
สุดยอดมวนหลาย พิธีกรกับท่านได้เริ่มเสียงเบิดแล้วครับผมพี่น้อง
ม็อบ นะครับงานม็อบคล้ายๆม็อบใหญ่ของอีสานเนาะ
กองยาวจาก
ก่อนที่สิ
มหาสารคามของเรานะครับ
ไปสู่ม็อบใหญ่ของประเทศเนาะในวันที่
วันนี้นะครับกิจกรรมเรา
14 ตุลานะครับ ก็เป็นงาน
มี ผู้ร่วมปราศัยจำนวนมากนะครับ
ชุมนุมนะครับที่ มมหาสารคาม
เราจึงต้องกระชับเวลาเข้ามานิดนึง
นะครับอยู่สนามกีฬามหาสารคามมหาสารคามนะครับ
แม้แดดมันจะเล็กน้อยนะครับช่วงนี้ก็หา
พี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะครับมาร่วมกันได้เนาะยังทัน
ร่มเงานะครับนั่งฟังปราศัยนะครับ
ตอนนี้งานพันเริ่มนะครับ เมื่อกี้เป็นแค่กิจกรรม
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราขอแนะนำกลุ่มต่างๆก่อนนะครับที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเป็นแนวร่วมภาคอีสานนะครับอีสานลั่นกลองรบนะครับ
เรียกน้ำย่อยซื่อๆนะครับ อยู่
นำโดยนะครับ
มอใหม่นะครับ
แนวร่วมนิสิตมมสเพื่อประชาธิปไตยนะครับ โคราชพอกันที คณะอุบลปลดแอก
เดี๋ยว
พี่น้องเสื้อแดงนปช
ขออนุญาตเศร้าเมียกันนะครับมันห่อนอยู่
มหาสารคามหนองบัวลำพู
เมื่อยก่อน ขออนุญาตเศร้าเมื่อยเพื่อไปชาร์จแบตเพื่อไป
เลย ร้อยเอ็ด
เฮ็ดหลายอย่างนะครับเดี๋ยวสิ
มุกดาหาร อุบลราชธานี
ไล่สดให้เบิ่งไม้เนาะครับถ้ามีกิจกรรมนะครับ
สมัชชา ภาคอีสาน กลุ่มบุรีรัมย์ปลดแอก
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเนาะสำหรับผู้ใดที่ถามว่างานอยู่ไสนะครับอยู่สารคามเนาะ
ศรีสะเกษพอกันที
อยู่มอใหม่นะครับสนามกีฬามอใหม่
ภาคีนักเรียนมหาสารคาม มรม
มอมหาสารคามนะครับ
เสรีเพื่อประชาธิปไตย
อยู่ขอนแก่นอยู่กาฬสินธุ์อยู่ ร้อยเอ็ดอยู่ไสก็ตามขี่รถชั่วโมงเดียวก็ฮอดหรอกครับ
บูลี่ออฟ
ยังทันครับตอนนี้มา
กลุ่ม แนวร่วม
มวนน้ำกันนะครับ
มราชภัฏสกลนคร กลุ่มเพลิงมอง
โอเคสั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต
กลุ่มดาวดิน
ตัดก่อนเนาะ ว่าจะตัดดอกเคินพักชั่วคราวนะครับพักชั่วคราวก่อนที่
ภาคีนักเรียน
ไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ
กลุ่มแนวร่วมร้อยเอ็ด
ตอนนี้กำลังห่อนอยู่ <laughs> โอเคนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ
มีกลุ่มแดง ผมชื่อ
เดี๋ยวเจอกันไหมอีกบ่โดน
แล้วก็วันนี้นะครับได้
นะครับ